นี่อีเอิร์กอีเอแคร์
ค่ะคุณแม่
เราอะย้ายโรงเรียนมาใหม่อะต้องทำตัวดีๆหน่อยนะเว้ย
ได้เจ๊
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารุ่นพี่ที่เนี่ย ได้ข่าวมาว่าโหดๆทุกคนเลยนะเว้ย
ว้าย
เข้าใจปะแล้วมึงสองคนน่ะทำตัวดีๆ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามึงอะเป็นคนก้าวร้าว
จริงเจ๊
ก้าวร้าวไง
ก้าวไปที่ไหนก็ร้าวไปที่นั่น
เจ๊ เจ๊แรงไปปะ
แต่กูขอร้องได้ไหมอะ
อะไรเจ๊
พวกมึงสองคนน่ะ ต้องเป็นเพื่อนกูตลอดไปนะ เพราะมีมึงสองคนน่ะกูดูผอมไปเยอะเลย
โอ้ไม่ได้หรอกเจ๊
ป่านนี้อยู่ไม่นานหรอกเจ๊
ก็แค่หยอกกัน มึงเพื่อนกูหรือเปล่าอ่ะเพื่อนกันเจ๊
เพื่อนใจอยู่แล้ว
กูถามแล้วมึงอย่าโกรธนะทั้งสองคนเลย
อะไรคะ
มึงกินคนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะ
กินคนน่ะไม่รู้ แต่กินแต่ไม่แน่
มันอาหารที่เราชอบเฮ้ยตายแล้ว เดี๋ยวรุ่นพี่มาเจอรุ่นพี่ไม่เห็นก็จะด่าพวกเราอีกนะแต่กูถามหน่อยเถอะ
อะไรเจ๊
ไอ้โรงเรียนเก่าน่ะ มึงโดนไล่ออกเพราะอะไรวะ
หนูอ่ะ ก็แค่เผลอไปเหยียบนกหวีดครูพลาเอง
แค่นกหวีดอันแค่เนี้ย โดนไล่ออกเลยเหรอวะ
หนูก็แค่เหยียบตอนที่ครูเขากำลังเป่านกหวีดอยู่พอดี
เอ้าแล้วนกหวีดมันอยู่ตรงไหน
ในป่าครูในในป่าครู
แล้วมึงมีอย่างมีท่าไหนเขาเนี่ยโดนนกหวีดเขาเนี่ย
หนูก็เดินลอย
เออ แล้วมึงอ่ะทำไมโดนไล่ออกมา
โอ้ยของฉันไร้สาระเจ๊
เอามันยังไงเล่าสิ
แค่ไม่ได้ไปสอบ
โถไม่ได้ไปสอบแค่นี้มึงก็บอกครูก็ไปสิขอสอบซ่อมก็ได้
สอบอะไรเจ๊กูหมายถึงกูไม่ได้ไปสอบปากคำกูไปตบเมียผอ
เอ้า ฮะ
ปากดีนบอกกูไม่สวย
อุ๊ยดูสิเนี่ยโถพวกเราแต่ย้ายมาโรงเรียนเนี้ยเราต้องทำตัวดีๆเข้าใจไหม
ๆ ได้เจ๊
เข้าใจเจ๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ พี่อยู่ที่นี่ประจำเหรอ
ใช่ครับ
พวกรุ่นพี่เนี่ยเขาโหดไหมอะ
ก็ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่หรอก
อุ๊ยจริงหรือเปล่าหนูก็มากันใหม่ๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ขาไปฝากเนื้อฝากตัวพี่เขา
จริง ได้เลยครับ
ไปฝากเนื้อฝากตัว
โอ้ยหุ่นสเปคพี่เนี่ย
มึงข้างหลังเหรอ มึงข้างหลังเหรอ
อย่างนี้เทสเลย
นั่งดีๆนั่งเรียบร้อย นั่งเรียบร้อยลูก
วิตายแล้ว นี่ มาโปรโมทอาตมาฟ้าผ่ากันเหรอ
ไม่ใช่โอ๊ตปราโมทย์
ต้องเจอตัวแม่
สวัสดีครับผอ
ปากดีนี่แม่กู มึงมองไอ้เป็นผอฮะ ตบตกนรกดีไหมเนี่ย มึงใช่ไหมที่เคยปั้มกับฮอโฮเก้นเนี่ย ใช่มึงหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเจ๊
อีดอกไม่ใช่มวยปล้ำ
เจ๊เขาแรงอะ
สงบปากสงบคำเอาไว้ แม่ หนูเห็นนะ ตอนที่แม่เดินนำมา หนูเดินตามมันสองคน มันเดินเตะเศษรังแคแม่ด้วย หนำซ้ำนะช่วงมันเดินมาสามคน มันเหล่ผัวแม่ด้วย ใจเย็นๆแม่ มันยังไม่ถึงเวลาที่แม่ต้องออกโรงตักซี่
นิ่ง ๆ เลยนะคะคุณแม่ขา เดี๋ยวเดียนจัดการเองค่ะ
มึงมองมันทำไมมึงติดใจเรื่องอะไรเนี่ย
หึว่าไซอิ๋วพังเนี่ยน่าดู
ทำไมอ่ะ
มีตือโป้ยสองตัวเลยนะ
เขาหมายถึงใคร
โกรธเขาอย่าโกรธเขา
นางบะจาง
กลับ พี่มาก่อน
เฮ้ย อยู่ๆไปอะไรบ้าจู่บ้าจ่างอะไรเนี่ย
บะจ่างมันน่ากินไง มันน่ารัก
จัดการเลยแม่โรงเรียน
ก็แค่เด็กใหม่อย่าว่ากันเลยนะครับ
หุบปากขำอะไร
ทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะ
ขำอะไร ฮะแล้วก็หยิกพุงดีปะเนี่ยฮะ
อย่าดูครูพอแล้ว
แม่ของฉัน อย่ามาซ่า อย่ามาสะเอะเข้าใจหรือเปล่าฮะ
ทำไมกางเกงพี่เลยหัวเข่าจังเลยอะจะถึงจะตุ่มอยู่แล้วเนี่ย
อะไรพี่ พี่แกล้งเป็นกระเทยบ้างคะ แม่ ฉันไปขู่ให้แล้วค่ะ
นี่ดอกอะไรเกสรเต็มเลย
ไม่ใช่เกสรรังแค
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ
จะเอาอีกใช่ไหม ก็ได้
ด่ามันแรงๆ ด่ามันแรง
แรงๆกันนะฟอร์มูล่าวันกลับแรงพอไหม
พี่ พี่กันมาก่อน
ฟอร์มูล่าวันต้องแรงแล้วนะ
มึงดู มึงดู นี่อีจัดด่ามันเป็นชุด
ๆ หมวกแว่นกันแดดผ้าพันคอ เสื้อกั๊กเสื้อสูทถุงเท้ารองเท้าส้นสูงด่าเป็นชุดครับ ไม่ต้องลองพูดอะกูกลับเองเลย เดี๋ยวมึงกลับแน่
นี่อีจัดด่ามันเป็นชุด
หมวกแว่นกันแดดผ้าพันคอ เสื้อกั๊กเสื้อสูทถุงเท้ารองเท้าส้นสูงด่าเป็นชุดครับ ไม่ต้องลองพูดอะกูกลับเองเลย เดี๋ยวมึงกลับแน่
พวกพี่จะมาด่าพวกหนูทำไมอ่ะ ก็นี่เป็นน้องใหม่เพิ่งเข้ามาอยู่ก็ฟัง
พูดปากเลยเนี่ยอืมเดี๋ยวก็ตบให้จมูกแฟบดีปะเนี่ยฮะ ฉันขอบอกเลยก็แล้วกัน อย่ามาทำยายเซ็กซี่
อุ้ยอะไรอย่างเซ็กซี่วะ
อ้าวก็ยายเซ็กซี่ ตาก็แข็งไงคือตาแข็งอะยายมาเต้นครับ อยากเป็นจริง ถือว่าโชคดีที่แม่ฉันไม่โกรธ
สวัสดีครับ
มึงลงได้สิ
อุ๊ย พี่อะไรกันคะอย่ารุนแรงสิ
มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม
ใช่เรื่องอะไรอะคะ
ที่มองผัวแม่กูอะ
ตายแล้วใครไปมองตอนไหน
ฮะ
ไม่เคยหาเรื่องเลย
อ๋อ
เมื่อกี้ก็เพิ่งเตือนน้องๆไปเพื่อนๆไปบอกว่า อย่าไปทำอะไรให้พวกพี่ๆไม่สบายใจ
อ๋อโอเคกูอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ นะ คือแบบว่า มึงอาจจะไม่ได้มอง ไม่ได้มอง โอเค
พี่ถ่ายพยาธิบ้างนะ
กูดัดจริตตาแหลทำไมอะ
มันเยอะไป
มึงอาจจะไม่ได้มอง แต่มึงอะน่าสงสัยสุด มึงยักคอใส่ผัวแม่กูใช่ไหม
ตาย
เรียกผัวแม่กูในการยักคอเหรอ
ไม่ใช่พี่เข้าใจผิดแล้วคอหนูไม่ค่อยด
คีอเป็นอะไร
คอเป็นหมอนรองกระดูกทับกับเส้น พระราชวัง
อะไรเส้นพระราชวัง
กาบกาบโอ๊ยเส้นประสาทอืม
มึงใคร มึงเหรอ ฮะ
เพื่อนนิสัยดีทุกคน
กูจะตบเอาเลือดท่วมมึงออกมา
หนูไม่ได้มีเลือดจ้วงอะเจ๊
แล้วมึงเลือดอะไร
เลือดกรุ๊ปบีเลือดกรุ๊ปบี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำก็ทำและไม่เคยสมหวัง
ดับโปรโมทเพลงโปรโมทเพลงชื่อชื่อไป
เอาซะ ของแท้และของจริงจือให้เขาดูซิพวกเธอน่ารักออกจะตายไม่เคยทำร้ายใครทำ
ตกลง
ต้องขอโทษด้วย
แม่ เอาไงดี
ถึงเวลาที่คุณแม่ จะต้องสำแดงเดชให้พวกมันเห็นแล้วว่าเราเนี่ยคือที่สุดของโรงเรียน แล้วแม่เนี่ยเป็นคนเดียว ที่จะต้องจัดการมันให้มันรู้สำนึกให้มันสำเนียกว่าตัวมันเนี่ยไม่สามารถที่จะมาก้าวกายพูดเก่ง
โอ้ ย
จัดการเลยคุณแม่
กูบอกให้นะ ถ้าแม่กูด่าพวกมึงแล้วก็ ไม่มีที่ยืนอย่างแน่แน่
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
แม่จัดการด่ามาเลย
อะไรวะฮะอะไรอะไรอะไรพูดไม่ได้อะไรนะ
แต่ถ้าจะด่าก็ด่าเป็นภาษาไทยอ่ะอย่าด่าเป็นภาษาอังกฤษเลยฟังกันไม่รู้เรื่อง
อังกฤษไหน แม่กูเป็นใบ้
ปูอาจจะไม่เข้าใจ แม่ด่ามัน อีเจิ้นแปล
อะไร
อะไรของมึงวะ
โอ้อะไรวะ
เอาไม่ใช่ มองผัวกูทำไมวะ
โอ้ไม่มีอะไรอะไรวะอะไรวะ
อยากตายเหรอวะ
เออ
กูไปถูกตอนไหนวะเนี่ย
เอาคุณไม่ได้มา
มึงก็รู้ดิโรงเรียนกูใหญ่ที่สุด
เอา
มึงอยากตายเหรออีบ้า ไม่รู้อ่ะทำไมฝั่งกูชัดจังวะ ฝั่งนู้นมันกำกวมมากเลยอ่ะ
แม่ขอโทษนะ พวกหนูไม่ได้ไปล่วงเกินอะไรเลย
พวกมึงอย่ารู้กัน
แม่ขอ
เดี๋ยวปัด
อะไรเนี่ยอะไร
เดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด
ปัดตรงไหน
อ๋อเอียดเอียดอะไรอ่ะ เอาแม่ไม่ได้จะโชว์รถเลยเหรอ
อะไร
เดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด อะไรละ
ไม่รู้อะ
เอียดเอียดเอียด
อ๋อเขาเกียบเขาเกียบเขาเกียบกินให้ตายซะ
โอ้ยพูดไม่ได้ไม่ได้เอาพูดไม่
อ๋ออะไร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 
เอียดเอียดเอียด
อ๋อ เดียเดียเดีย
เออ
โอ้โอ้
เอาไม่ได้
เอางี้นะ
เอาดูดิ
คุณแม่
เอียดเอียด
คุณคุณแม่ คุณแม่มาลดขยะหรือเปล่าเนี่ย แม่ คุณแม่จะขอโทษ นี่ถ้าแม่ก็ทำอย่างนี้นะย่ำยีกันอย่างนี้นะ จัดการด่าไปเลยอ๋อฉันก็นักเรียนเหมือนกันแล้วทำไม อะไรเอาเนี่ยเอาเอาทำไม